ไลออนจงกลมีปิยประสุทธิ์และผู้ดำเนินกิจกรรมครั้งนี้จนประสบความสำเร็จเป็นน่าพึงพอใจท่านไลออนสมภพเมตตาพันธ์ คณะกรรมการบริหารภาคนำโดยท่านไลออนสุรวีนิ่มวชิรสุนทรและเลดี้แล้วก็มวลสมาชิกไลออนทุกท่าน คุณครูอาจารย์นักเรียนทุกคนนะครับ รู้สึกดีใจนะที่ได้มาที่นี่นะเพราะว่าปีที่แล้วนะได้ฝากคำถามหนึ่งเอาไว้ไม่รู้ว่าใครเอาคำถามนั้นไปต่อยอดว่าทำไมโดนัทถึงมีรูและรูปัจจุบันของโดนัททำไมใหญ่ขึ้นนะก็เป็นอะไรที่รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เราเองมีภารกิจที่สุวรรณภูมิเป็นตี 3และต้องรีบมาเพราะรู้ว่าวันนี้จะได้มาเจอน้องๆที่นี่และจะได้มาเห็นการถ่ายทอดแชมป์จากโรงเรียนวันทาปริยาตั้งแต่ ประถมปลายและมัธยมต้นที่ได้ถ้วยรางวัลไป การชิงชัยในเหรียญในถ้วยต่างๆรู้สึกว่ามีคุณค่านะเพราะปีที่แล้วเป็นการแข่งขันสารานุกรม อีกรูปแบบหนึ่งที่สนุกสนานและทุกคนมีส่วนร่วมนะครับผมก็รู้สึกยินดีมากจากวันที่ 10 ตุลาผมได้เข้าร่วมประชุมกับสโมสรไลออนดำเนินสะดวกแล้วก็ได้พูดคุยเพื่อที่จะถ่ายทอดกิจกรรมดีๆลงสู่สโมสรไลออนดำเนินสะดวกและก็ได้รับการตอบสนองอย่างดีในปีนี้อาจจะจำนวนโรงเรียนน้อยหน่อยหนึ่งเพียงแค่3โรงเรียนกับ13ทีม แต่ได้สำหรับคนตาบอดถึง65คนมอบเสียงตบมือดีๆนี้ให้กับคนดำเนินรายการนะครับไลออนสมภพเมตตาพันธ์ครับ แล้วก่อนอื่นจะลืมผู้ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆนี้ไม่ได้นอกจากสโมสรไลออนดำเนินแล้วยังมีพ่อค้าประชาชนห้างร้านในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวกที่มอบทุนในการจัดกิจกรรมโครงการนี้เป็นเงินถึง 134,500 บาทตบมือให้ผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับ กิจกรรมครั้งนี้จริงๆแล้วผมมี mindset อย่างเดียวว่าถ้าทุกคนอ่านหนังสือได้แต่ทุกคนมีความรู้มีความเก่งและมีความเป็นเลิศเก็บเอาไว้ที่ตัวคนเดียวตามลำพังมันไม่เกิดคุณค่าอะไรกับคนรอบข้าง และมันไม่เกิดมิตรภาพอะไรที่ดีที่จะต่อยอดทำให้เราเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ได้ แต่ทำอย่างไรถ้าเราอ่านหนังสือได้อ่านหนังสือเก่งและเรามีวิธีการสื่อสารที่ดีและถูกต้องลงไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้อย่างยอดเยี่ยมและมีประสิทธิภาพมันจะทำให้เราเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ไปอยู่ชุมชนไหนไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนต้องการ ปัจจุบันนี้มีอาชีพใหม่ๆมากมายอินฟลูเอนเซอร์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลูกจ้างใครเราเป็นนายตัวเองเราสามารถขายชีวิตและขายเวลาจนกระทั่งทำให้เราเองมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ การที่เราเองเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นจากเรามีข้อมูลที่ถูกต้องและข้อมูลที่ถูกต้องหลากหลายจากแหล่งที่มาของเราผ่านการกลั่นกรองและผ่านการสื่อ ษาด้วยวิธีการของแต่ละคนไม่เหมือนกันจนกระทั่งทำให้บุคคลรอบข้างเกิดความสนใจในสิ่งที่เป็นตัวของเรานั่นแหละครับอนาคตน้องๆก็จะได้มีอาชีพใหม่และมีรายได้มาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับเราจะมีรายได้มากอย่างไรขอให้ทุกคนกลับไปสู่ครอบครัวและกลับมาเป็นคนดีเพื่อที่จะทำให้ชุมชนที่เราอยู่นะครับมีความอบอุ่นและน่าอยู่เหมือนกับไลออนของเราทุกคนนะครับทำกิจกรรมในชุมชนเพื่อที่จะเติมเต็มความต้องการของชุมชนให้มีความสุขและความอบอุ่นต่อไปสิ่งนั้นนะครับคือผู้ใหญ่อย่างพวกเราปรารถนาอยากจะให้น้องๆเป็นเยาวชนและเป็นบุคคลที่มีคุณภาพต่อไปขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและขอขอบคุณนักเรียนทุกท่านที่มาปรากฏตัวเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆออกไปสื่อสารกับคนข้างนอกว่าเราเป็นคนดีของสังคมขอมอบเสียงตบมือให้กับทุกคนครับ ขอบคุณครับ